สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับสาวไทยในอเมริกา กะ มื้อนี้ ก็หายกันหน้าหายตากันไปโดนแล้วเด้อจ้า ก็มาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง คือว่า ยุ่งจ้ายุ่งหลายเฮ็ดงานก็หลายทั้งเฮ็ดงานทั้งไปเรียนมันก็บ่มีเวลาเนาะ พอดีมื้อนี้ ลองถ่ายคลิปเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็มาเฮ็ดงานนั่นล่ะจ้า เฮ็ดงานพอดีก็ เอ่อหยุด พักสิบห้านาทีจ้า ก็ ก็เลยถ่ายคลิปเล่นๆเบิ่งพอดี ต้มมาม่าจ้ะ ต้มมาม่าอ่ามาม่าของฝรั่งน่ะจ้ะก็ เป็นยี่ห้อนี้เนาะบ่อยากให้เบิ่ง ของบริษัทเขา ก็ บ่มีหยังน่ะจ้ะคือว่าถ่ายคลิปเล่นซื่อๆแก้ว่างๆพอดี หิว อั่น ก็เลยเว้าสู่กันฟังซื่อๆจ้ะเพราะว่า มันเหงาอยู่นี่ก็อยู่ผู้เดียวก็ ครอบครัวก็อยู่เมืองไทยเนาะ บางทีเราก็บ่มีหยังเฮ็ดก็เลยต้องถ่ายคลิปเล่น ห่าเที่ยแก้เหงาแก้เซ็ง แต่อย่าง ของผู้นี้เนาะก็บ่ได้เหงาปานใดจ้ะเพราะว่าเฮ็ดงานพอสิได้ลืม ได้ลืมที่เราเฮ็ดไปว่า อิหยังเกาะเขาเอิ้น เฮ็ดงานแล้วมันสิลืมเรื่อง เรื่องราวที่เราผ่านมาแล้วก็ คิดอนาคตไปทางหน้าสิเฮ็ดจั่งใดอีก ก็อยากบอกฝากทุกคนนะจ้ะว่าฝากเบิ่งติดตามแหน่เพราะว่าเพิ่งครั้งแรกนะจ้ะบ่แม่นครั้งแรกดอกก็หลายครั้งแต่ว่าอาจจะเว้าบ่เก่ง เอ่อ ปานใดเพราะว่า เป็นคนขี้อายจักหน่อยน่ะจ้ะก็เลยพอดีก็เลยว่า เอ้อเบื่อๆ หาหยังเฮ็ดเบิ่ง ก็นี่จ้ะมาม่านี่บ่มีหยังดอกก็เลยกินให้กินให้เบิ่ง พอได้ง่ายง่ายน่ะจ้ะเพราะว่าเวลามันบ่หลายมาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ต้อง แบ่งเวลาเพราะว่าเขา เขาจ่ายรายรายวันเราเป็นรายชั่วโมงจ้ะคันเราเฮ็ดงานให้เขาบ่เต็มชั่วโมงนี่เราก็มีปัญหาเราต้องเฮ็ดงานให้เขา ครบตามที่เขาจ่ายแรงเรามาสิบห้านาทีจ้ะคือให้ไป take a break คือว่าให้ไปพักสิบห้านาที ก็มามื้อนี้ก็มาเฮ็ดงาน ปกติก็เฮ็ดงานตีสี่จ้ะตีสี่ก็เลิกประมาณบ่ายโมงครึ่ง ก็ บ่ว่ากันเนาะคันสิกินนี่จักเพราะว่ามีเวลาน้อยจ้ะ นี่พอดีงานมันก็หลายเนาะมื้อนี้ เมื่อวานนี้ก็เมื่อยเมื่อยแต่ก็อดเอาดอก อยู่บ่ได้จั่งใดอะ เราต้องอดเอาเราเฮ็ดงานเพื่อเงิน แต่ทางพู้นก็เป็นจั่งใดว่าทางเมืองไทยก็ผู้คนเฮ็ดงานก็เฮ็ดก็มีงานเฮ็ดก็ดีจ้า แต่ว่าคนบ่มีงานเฮ็ดนี่ก็เราก็พอช่วยกันได้ก็พอช่วยกันเนาะ คนเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่เขาก็พออยู่พอกินจักหน่อยอยู่ แต่ว่าคนบ่มีงานเฮ็ดนี่ติเขาสิกินอิหยัง แต่นี่ก็เฮ็ดงานก็กินนี่ล่ะจ้าง่ายง่ายคือเก่านั่นล่ะมาม่าพอดีถ่ายคลิปนี่ก็อยู่ในห้องพัก พักกินข้าวนี่แหละจ้า เป็นห้องนั่งพักโทษเด้อจ้ะกล้องอาจสิบ่ดีจักหน่อยเพราะว่ามันปรับยากมันตั้งพื้น อืมจั่งซี้เนาะ อันนี้ก็มีตู้เด้อจ้ะเข้ามา เขาเอิ้นไอ้ไอ้หยังของว่างบ้านเราน่ะ ไอ้ชิป มันฝรั่งหลายอย่างของกินกินเล่นๆน่ะจ้ะมันคล้ายๆของเด็กน้อยบ้านเราน่ะ ผู้ใหญ่ก็กินได้อยู่นี่แต่ว่าต้องจ่ายเป็นเครื่องเอาเงินหยอดเครื่องไปเอา อันหนึ่งก็คันเป็นเขาเอิ้นขนมห่อน้อยน้อยก็ประมาณสี่สิบบาท เอ๊ยสามสิบบาทน่ะจ้ะเพราะว่าราคาดอลหนึ่งดอลวัดดอลลาร์เดียวอืมว่าอาทิตย์นี้ก็จักสิบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังเพราะว่าหยุดเสาร์อาทิตย์ อาจจะลงคลิปให้เบิ่งจักหน่อยนำอยู่จ้ะเพราะว่าก็ยุ่งจักหน่อยว่ารถก็พังอ่าน้ำมันเครื่องก็ต้องไปถ่ายอ่าแล้วก็เทิงยางลมก็บ่ค่อยดี แถมไฟตารถก็เสียจ้ะก็เลยว่ามีแต่แนวเสียเงินคำว่ารถมันก็คือว่ารถนั่นเนาะมันบ่แม่นซื้อขึ้นไม่ได้ซื้อรถซื้อขึ้นบ่แม่นเนาะซื้อรถมันก็ต้องลดตามซื้อ <laughs> จ้ะมากินมาม่ากันต่อจ้ะอย่าว่ากันเด้ออืม มื้อนี้อากาศอยู่นี่อเมริกานี่ก็แปดสิบห้า แปดสิบห้า อ่า ฟาเรนไฮต์ก็บ้านเราก็สิคือประมาณ สาม สามสิบ สามสิบห้าองศา ก็ร้อนอยู่จ้า เว้าถึงร้อน ปลูกผักปลูกหญ้าก็ขึ้นอยู่แต่ว่าบ้านที่เช่าอยู่น่ะจ้า เพราะว่ามันบ่ค่อยมีแดด มันก็ได้ขึ้นพอยำยอยำเยาะพอได้กินน่ะจ้า ก็เลยว่าสิเอามาเฮ็ดใส่มาม่า ก็เลยว่าบ่เอาดีกว่า ขี้คร้าน มัน มันเมื่อยนะ เลยบ่อยากเฮ็ดหยัง ฮอดบ้านแล้วอยากพัก ก็เลยสิถ่ายคลิปให้เบิ่งก็มันก็เมื่อย ก็เลยว่าเออพักผ่อนจักหน่อย เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวก็สิถ่ายให้เบิ่ง แต่เผอิญว่ามื้อนี้ก็ว่างจักหน่อยล่ะจ้า เพราะว่าคิดพ้อเออถ่ายคลิปเล่นดีมั้ง ก็เลยเพื่อให้พี่น้องเบิ่งว่าอยู่อยู่พี้อยู่อเมริกานี่มันเป็นจั่งใดเฮ็ดงาน แต่ว่าบ่อยากถ่ายอยู่หม้องนี้เนาะ เพราะว่าบริษัทเขาเขาว่าเขาห้ามจ้ะ เขาห้ามใช้โทรศัพท์ แต่พอดีมื้อนี้เอาโทรศัพท์มามาถ่ายถ่ายเล่นเล่นซื่อซื่อ ถ้าเที่ยมันติดช่วงกินข้าวเขาก็สิบ่ว่าดอกเนาะ มันเวลาพักเราแหม ก็ประมาณแปดนาทีแล้วจ้ะ ตอนนี้มานั่งพักแล้ว อีกแปดนาทีก็พอดีแหละ อืมก็อยากฝากพี่น้องเด้อจ้า อย่าลืมเด้อ สาวไทยในเมกา อ่า เป็นช่องเพิ่งเฮ็ดมาใหม่จ้ะ เพราะว่ามือใหม่ คือสิบ่ว่าบ่หยังกันเนาะ นั่นน่ะ ก็เดี๋ยวกินมาม่ากันแล้วแล้วก็ขอกินแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ อย่าว่ากันเด้อจ้ะ ขอโทษหลายๆอาจสิเว้าซ้ำๆจักหน่อย ขอให้มันชินก่อนจ้ะ อ่ะ มาจ้ากินกันกินมาม่ากันกินส่ำนี้ก็โอเคแล้วจ้ะ พออยู่อยู่ท้องเรา เดี๋ยวก็ประมาณอีกสองสามชั่วโมงก็ได้มานั่งพักอีก แต่ก็ยังบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วจ้า เพราะว่าคันนั่งพักนี่ได้บ่โดน เพราะว่าหมู่ก็สิมานำ บ่อยากเขาได้ว่าเราว่าอีนางนี่มันเป็นอิหยังวะ คือเป็นบ้ามาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเว้าอยู่ผู้เดียว <laughs> ฝรั่งอะเนาะ บ่คือบ้านเรา มันเราก็เขาสิว่าเราบ้าก็ได้คือกันจ้ะ อืม แซ่บพี่น้อง อืม เดี๋ยวโดนกินเทื่อนึง เมื่อวานนี่ เอาปลากระป๋องมา โอ้ย ใส่ตู้ไมโครเวฟให้มันอุ่นให้มันร้อนเนาะเฮากินเย็นมันก็สิท้องเสียเนาะ กินหึงไปฮอด ตึกนี่ จ้า ก็ขอสคริปต์ไว้แค่นี้นะจ้าเดี๋ยวขอกินแป๊บนึงเพราะว่า จะฟ้าวไปเฮ็ดงานพอดีก็แต่อีกห้านาทีจ้าเดี๋ยวจั่งใดฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะบ๊ายบาย จ้าบาย